สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอน 238 เข็มเงินปักชีพจร ยาเพลิงกระตุ้นเลือด มาถึงด้านนอกของฐานที่มั่นสมาคมแมงมุมพิษ จางลั่วเฉินก็มองเข้าไปยังจวนที่เล็กๆหลังนั้นเขารับรู้ถึงไอของหวามิงกงได้อย่างชัดเจน อยู่ที่นี่ จางลั่วเฉินเดินไปที่ประตูใหญ่หน้าจวน ยืนห่างออกไป10 จ้างเขายกแขนขึ้นมาข้างหนึ่งจากนั้นก็หมุนนิ้วทั้งห้า ลมปราณพุ่งออกมาจากฝ่ามือเป็นสายสีเงินปะทะเข้าไปที่ประตู มีเสียงดังตู้มออกมา ประตูใหญ่ของฐานที่มั่นก็พังทลายลงมากลายเป็นเศษซากจอมยุทธชั่ว10 กว่าคนที่เดิมยืนอยู่ด้านหลังประตูล้วนแต่ถูกพลังที่แข็งแกร่ง จนลอยออกไปแล้วร่วงลงไปที่พื้นระเนระนาดบนร่างของจอมยุทธชั่วทุกคนล้วนแต่ถูกเศษไม้เข้าจนเป็นแผลบ้างก็โดนแทงทะลุหัวบ้างก็โดนแทงทะลุหน้าท้องในนั้นมีครึ่งหนึ่งที่ตายไป ส่วนอีกครึ่งหนึ่งบาดเจ็บหนัก จางลั่วเฉินเดินเข้าไปในฐานที่มั่นโดยไม่ได้ปลายตาไปมองจอมยุทธพวกนั้นเลยแม้แต่น้อยแล้วเดินตรงเข้าไปด้านใน ไม่นาน จางลั่วเฉินก็มองเห็นหวามิงกงที่กำลังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ หวามิงกงนั่งลงที่พื้นมือทั้งสองข้างประกบเข้าด้วยกัน แล้วสร้างวงลมปราณใหญ่ขนาด10 จ้างขึ้นมาโดยที่มีเขาอยู่ตรงกลาง ลมปราณปกคลุมตัวของเขาไว้เหมือนกับหมอก ตอนที่จางลั่วเฉินเดินเข้ามาในฐานที่มั่นหวามิงกงก็หยุดรักษาตัวแล้วเขาลืมตาทั้งสองข้างขึ้นแล้วกล่าวมาเสียงเย็นว่า จางลั่วเฉิน เจ้าตามข้ามาอีกแล้ว ทั้งที่ข้าว่าไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้แล้วนะเจ้าบอกข้ามาว่าเจ้าหาข้าเจอได้ยังไง แน่นอนว่าจางลั่วเฉินไม่มีทางบอกความลับเกี่ยวกับวิญญาณยุทธแน่ๆเขาพูดนิ่งๆว่า หวามิงกงเจ้าไม่ต้องยืดเวลาแล้ววันนี้ข้าจะไม่ให้เจ้ามีโอกาสหลบหนีได้อีกแล้ว หวามิงกงยืนขึ้นแล้วตะโกนออกมาว่าในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็มาสู้กันถ้าไม่ใช่เจ้าตายก็เป็นข้าที่ตาย ข้างๆตัวเขามีหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ก้อนหนึ่ง หนักราวๆ 1,000 ชั่งได้ หวามิงกงใช้มือเดียวยกหินนั้นจากนั้นก็หมุนแขนเป็นวงกลมสองครั้งแล้วโยนหินออกไปที่จางลั่วเฉิน ขณะเดียวกันหวามิงกงก็หันหลังหนีไปทันที ไม่ได้จะต่อสู้กับจางลั่วเฉินเลยสักนิด ตุ้ม จางลั่วเฉินตบฝ่ามือออกไปจนหินแตกกระจายแล้วไล่ตามหวามิงกงไป ยังคิดจะหนีนะหยุดนิ่งซะ จางลั่วเฉินใช้พลังเขตแดนเวลาและมิติออกมา แล้วใช้มิติเยือกแข็ง ออกมาครอบคลุมรัศมีในระยะ500 เมตรเอาไว้ หวามิงกงที่หนีไปได้ถึง100 เมตรนั้นอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเวลารอบด้านหยุดนิ่งลงร่างกายก็เหมือนถูกผนึกเอาไว้การจะขยับร่างสักครั้งก็ยากมาก หวามิงกงรู้สึกว่าร่างกายมีแรงกดดันลงมามากขึ้นเรื่อยๆใช้แค่เพียงแค่พลังเลือดปะทะไปยังอากาศเปรี้ยง เหมือนว่าเวลาจะถูกทำลายลงหวามิงกงก็กลับอิสระเหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อกี้ที่เขาถูกผนึกเอาไว้จางลั่วเฉินก็ตามมาทันแล้วแล้วตบฝ่ามือออกไป มังกรคชสารประสานงา ตาทั้งสองข้างของหวามิงกงแดงก่ำเลือดทั้งล่างพุ่งพล่านใต้ฝ่าเท้าก็มีไข้กรโลหิตสีแดงขึ้น เขาหมุนตัวไปแล้วออกหมัดออกไป หมัดสถานโลกา หมัดและฝ่ามือปะทะเข้าด้วยกันทำให้เกิดเป็นคลื่นลมปราณที่แข็งแกร่งออกมา หวามิงกงก็อักเลือดออกมาเท้าก็ถอยหลังไปไม่หยุดพอจางลั่วเฉินมาลงที่พื้นแล้วก็พุ่งเข้าไปอีกครั้ง ลมปราณและเลือดในร่างเคลื่อนไหวไม่หยุดจนเกิดเสียงดังขึ้นจากนั้นก็รวมมาที่มือและตบฝ่ามือออกไปอีกครั้ง โคชสารสถานปัตภี พลังฝ่ามือที่เข้มข้นอยู่ที่ด้านหน้าฝ่ามือของจางลั่วเฉินปรากฏขึ้นเป็นฝ่ามือโปร่งแสงขนาดใหญ่แล้วส่งเสียงร้องของโคชสารออกมารอยฝ่ามือนั้นยังไม่ทันที่จะประทับลงที่บนตัวของหวามิงกงปราณที่แข็งแกร่งนั้นก็เหมือนจะพัดหวามิงกงออกไป หวามิงกงถลึงตาขึ้นแล้วออกหมัดทั้งสองออกไปพร้อมกัน จากนั้นก็ปะทะเข้ากับจางลั่วเฉินอีกครั้ง ตุบหวามิงกงลอยลงไปหล่นที่พื้นห่างออกไป10 จางแขนทั้งสองข้างเจ็บจนเหมือนจะฉีกขาดกระดูกก็เหมือนหักออกเป็นท่อนๆ บ้าชิบ หากว่าถุงมือดำของข้ายังอยู่จะมาแพ้กับฝ่ามือของเจ้าได้ยังไง วิชาหมัดที่หวามิงกงฝึกฝนนั้น จำเป็นต้องใช้ถุงมือดำทองช่วยเหลือถึงจะสามารถแสดงอานุภาพที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาได้ น่าเสียดายที่ถุงมือดำทองของเขาถูกกระบี่โบราณเฉินหยวนฟันจนแตกไปแล้ว เจ้าหนุ่มเป็นเจ้าเองที่บีบให้ข้าต้องใช้วิชายุทธต้องห้าม หวามิงกงหมุนตัวแล้วลุกขึ้นมาและเอาเข็มยาวครึ่งฉี่ออกมา8เล่มแล้วแทงเข้าไปที่ชีพจรสำคัญ8สายที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ขณะเดียวกันเขาก็เอายาเม็ดสีแดงออกมา1เม็ดจากนั้นก็กลืนลงไปอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวหวามิงกงก็เหมือนกับร่างกายกลับมาหายดีลมปราณในร่างกายก็พุ่งขึ้นมาอีก1เท่า ผิวบนร่างกายเป็นสีดำทั้งหมดตาสีแดงสองข้างเยือกเย็นมาก และจ้องไปที่จางลั่วเฉินราวกับงูพิษ เข็มเงินปักชีพจรยาเพลิงกระตุ้นเลือด จางลั่วเฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าเจ้าใช้วิชายุทธนี้กระตุ้นชีพจรและเลือดเกรงว่าอายุคงได้ลดไปถึง20 ปี แล้วจะทำไม หากว่าไม่ใช้วิชายุทธนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่ต้องตายอย่างเดียวหรือ หวามิงกงกล่าว จะว่าไปก็ใช่นะ จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วเอากระบี่โบราณเฉินหยวนออกมา ไม่ประมาทหวามิงกงอีกสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นเตรียมตัวจะสู้กัน เพียงแค่ใช้เข็มเงินปักไว้ที่ชีพจรหวามิงกงก็ฟื้นฟูกลับมาอยู่สภาพที่พร้อมที่สุดเล่ากับยาที่เขากินลงไปทำให้สามารถกระตุ้นเลือดในร่างกายได้และยังทำให้เขาร้ายกาจยิ่งกว่าสภาวะตอนที่เขาพร้อมที่สุดซะอีกแน่นอนว่าเวลาในการใช้วิชาต้องห้ามก็มีขีดจำกัดอย่างมากก็อีกแค่หนึ่งชั่วยามหากว่าหวามิงกงยังไม่สามารถฆ่าจางลั่วเฉินได้พลังจากยาและเข็มเงินที่ปักชีพจรอยู่ก็จะหายไป ถึงตอนนั้นเขาก็จะกลายเป็นอ่อนแอมากทำได้แค่รอให้จางลั่วเฉินมาจัดการเท่านั้น จางลั่วเฉินรู้สึกว่าหวามิงกงจงใจยืดเวลาดังนั้นเลยไม่อยากจะใช้เวลามากในการฆ่าหวามิงกงเขาตัดสินใจจะรีบสู้รีบจบเพื่อไม่ให้มีอะไรเปลี่ยนแปลง จางลั่วเฉิน ข้าจะให้เจ้าได้เห็นพลังที่แท้จริงของข้า <laughs> หวามิงกงหัวเราะออกมาแล้วแสดงความเร็ว280 เมตรต่อวินาทีออกมาตอนที่เสียงของเขาดังขึ้นเขาก็พุ่งออกมาข้างหน้าของจางลั่วเฉินแล้ว สะเทือนโลกา เขาปล่อยหมัดออกไปพร้อมกับพลังลมที่แข็งแกร่ง อีกฝ่ายเร็วมากจางลั่วเฉินหลบไม่ทันเลยได้ต้องใช้กระบี่ต้านเอาไว้ไปยิงพลังสายหนึ่งพุ่งออกมาจากกระบี่มายังแขนทั้งสองข้างของจางลั่วเฉินและทำให้จางลั่วเฉินลอยออกไป ไม่รอให้จางลั่วเฉินตกลงไปที่พื้นหวามิงกงก็รีบออกมาที่สองมาที่สามไม่ได้ให้โอกาสจางลั่วเฉินได้ตอบโต้เลยแม้แต่น้อย เขาออกมาติดต่อกันมาถึง49ครั้งวิชาหมัดชุดนี้ถึงได้จบลง ตูม จางลั่วเฉินเองก็ไม่รู้ว่าถอยไปไกลแค่ไหน เขาชนบ้านเรือนบนถนนพังยับจนเป็นที่ราบ ผมร่างและหน้าของเขามีแต่ฝุ่นดินเต็มไปหมด หน้ามอมแมมผมเผ้ายุ่งเหยิง จางลั่วเฉินมีเขียดแดนเวลามิติปกป้องร่างกายอยู่และยังใส่เกราะกิเลนเพลิงน้ำแข็งไว้ด้วยเลยไม่ได้บาดเจ็บอะไร แค่ท่าทางดูอนาถไปหน่อยเท่านั้น พอชกหมัดออกไปครบทั้ง49หมัดแล้วหวามิงกงก็หยุดพักสักครู่หนึ่งเตรียมจะเก็บลมปราณกลับ และจางลั่วเฉินก็ใช้โอกาสนี้ถีบตัวขึ้นแล้วใช้ลมปราณทั้งล่างฟันกระบี่ออกไป หวามิงกงเงยหน้าขึ้น เห็นเพียงแสงกระบี่ฟันลงมาจากบนฟ้าราวกับเป็นสายน้ำที่ทำมาจากปราณกระบี่ เขายกแขนทั้งสองข้างขึ้นบนแขนทั้งสองข้างก็รวบรวมลมปราณเอาไว้เป็นแผ่นจากนั้นก็รวมเข้าด้วยกันแล้วใช้กระบวนท่ามือเปล่ารับคมกระบี่เอาไว้เขาสามารถรับกระบี่ที่จางลั่วเฉินฟันลงมาด้วยแรงทั้งหมดได้ ตูม ใต้ฝ่าเท้าของหวามิงกงสั่นสะเทือนจากนั้นก็แยกออกจากกันและมีฝุ่นโคลนกระจายไปทั่วพอโคลนกระจายออกไปพื้นที่10 เมตรก็จมลงไปถึงเมตรกว่า กลายมาเป็นหลุมขนาดใหญ่เจ้าหนุ่มเจ้าเองก็ได้แค่นี้แหละต่อให้ข้าใช้แค่มือเปล่าก็สามารถรับกระบี่ที่เป็นอาวุธพิเศษระดับ9ของเจ้าเอาไว้ได้หากว่าข้าเองก็มีอาวุธพิเศษระดับ9ใช้เพียงแค่กระบวนท่าเดียวก็สามารถฆ่าเจ้าได้แล้ว หวามิงกงยิ้มออกมาแล้วใช้มือทั้งสองข้างรับกระบี่เอาไว้ ขาทั้งสองข้างก็ถีบตัวขึ้นร่างก็พุ่งขึ้นไปบนหัวของจางลั่วเฉินจากนั้นก็ใช้เท้าเหยียบลงไปที่ด้านล่างจางลั่วเฉินส่ายหัวเบาๆมือที่เคยจับกระบี่เอาไว้ก็ปล่อยออกตกลงมาที่พื้นจากนั้นก็ใช้มือเปล่าฟันไปในอากาศ แหวกมิติ สีหน้าของหวามิงกงเปลี่ยนไปรับรู้ได้จากสัญชาตญาณว่ามีไออันตรายเข้ามาใกล้แต่ว่าเขากลับไม่รู้ว่าอันตรายมาจากทางไหน ทันใดนั้นอากาศเบื้องหน้าของหวามิงกงก็สั่นสะท้านน้อยๆ และเกิดเป็นรอยแยกขึ้นมาสายเล็กๆรอยแยกเหล่านั้นมารวมเข้าด้วยกันกลายเป็นรอยแยกขนาด3 ชื่อ1สายในรอยแยกนั้นมีแต่ความมืดมิด พลังดูดกลืนที่แข็งแกร่งสายหนึ่งพุ่งออกมาจากรอยแยกนั้นต่อให้หวามิงกงเป็นจอมยุทธขั้นสวรรค์ก็ยังไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ แหวกมิติออกราวกับเป็นปากที่อยู่กลางอากาศแล้วกลืนกินหัวหวามิงกงเข้าไปในนั้น ตุบ ร่างไร้หัวร่างหนึ่งตกลงมาจากในอากาศ บนคอมีเลือดพุ่งออกมาส่งกลิ่นไอเลือดที่น่าสะอิดสะเอียนออกมา จางลั่วเฉินยื่นมือออกไปกระบี่โบราณเฉินหยวนที่เดิมถูกหวามิงกงจับเอาไว้ก็ลอยออกมาแล้วเข้ามาอยู่ในมือของจางลั่วเฉิน พลังของแหวกมิติร้ายกาจมากจริงๆ แม้แต่จอมยุทธขั้นสวรรค์เองก็ยังไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ ไม่รู้ว่าหากฝึกทลายมิติได้สำเร็จพลังที่แสดงออกมาได้จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ จางลั่วเฉินมองไปที่ศพบนพื้นและย่อตัวลง แล้วเอาแหวนมิติที่นิ้วของหวามิงกงออกมา ในแหวนมิตินั้นมีของเก็บเอาไว้เต็มไปหมด นอกจากยาและอาวุธแล้ว ยังมีเงินอีกเล็กน้อยและอัญมณีอีกเป็นจำนวนมาก บรรดายาและอาวุธยังนับว่าเป็นเรื่องรอง ระดับไม่นับว่าสูงมาก ยาที่ดีที่สุดแค่ระดับ3เท่านั้น อาวุธที่ดีที่สุดก็แค่ระดับ6สำหรับจอมยุทธขั้นสวรรค์แล้ว นับว่ายากจนมาก แต่ว่าปริมาณของอัญมณีกลับทำให้จางลั่วเฉินตกใจมาก สามารถกองรวมกันได้เป็นภูเขาขนาดย่อมๆ มีมากถึง 9,200 เม็ด รวมกับอัญมณีระดับกลางและระดับสูงอีกเล็กน้อย ราคาของอัญมณีเหล่านั้นมากเกินกว่า10 ล้านเหรียญเงิน นับได้ว่าเป็นทรัพย์สินจำนวนมหาศาลมาก ทำไมหวามิงกงถึงได้เอาอัญมณีจำนวนมากขนาดนี้ไว้กับตัวนะ ต้องรู้ว่าจอมยุทธส่วนมากล้วนแต่เอาอัญมณีแลกเป็นเงิน แล้วเก็บไว้ที่ธนาคารเมืองอู่สำหรับจอมยุทธของเมืองเฮยส่วนมากก็จะมีอีกฐานะอยู่ด้วยเหมือนกัน และสามารถเอาเงินไปเก็บไว้ที่ธนาคารเมืองอู่ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาติดตัวไว้ จริงๆ แล้วเมืองเฮยเองก็มีการจัดตั้งธนาคาร แต่ว่าเป็นเพราะว่ากลุ่มกำลังภายในของเมืองเฮยมีมากเกินไป แบ่งพรรคกันมาก ดังนั้นการก่อตั้งธนาคารจึงเทียบไม่ได้กับธนาคารเมืองอู่ และมักจะปิดบ่อยๆ ดังนั้นต่อให้เป็นจอมยุทธชั่วของเมืองเฮยก็ยังมีจำนวนมากที่ชอบเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารเมืองอู่ ถึงจะค่อนข้างเสี่ยง แต่ก็ไม่ต้องมากังวลว่าธนาคารจะปิดตัวลง นอกจากนี้การที่ถอนเงินก็ยังสะดวกมาก ไม่ว่าจะไปที่เมืองไหนๆก็สามารถไปถอนเงินออกมาได้ แน่นอนว่าหากว่าถูกธนาคารเมืองอู่ล้วงรู้ฐานะเข้า ทรัพย์สินที่เก็บไว้ในนั้นก็ใช้ไม่ได้ทันที